ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอ่านเองได้ ตรงนี้เราคอมเมนต์ได้ ที่นำผู้ตรวจสอบภายในมาเป็นหน้าห้อง ไม่รู้จังหวัดไหน เขาก็เอาตัวคนสอนมาที่ไหนอ่ะก็หลั่นล้าอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ การทำงานต้องมีการบูรณาการถามว่า น้องยังไง พี่เนี่ยนะ ตรงนี้เฮ้ยหลักการและเหตุผลตรงนี้เนี่ย ไม้ล่มอย่าข้าม ถูกข้ามเสมอ
แต่มาปีนี้เนี่ยเหลือลูกจะเหลือสองครั้งสองค่ายใช่ไหม
มัสยิดสุลต่านสุไลมานที่สิงหน
อย่ากระจุกคุณเป็นอะไรนะปลัด
จะมีการร้องเรียนไปแต่ทางเทศบาลเราก็ตอนช่วงที่3ครั้งที่นี่เราจะทำกัน3ครั้งนะคะ
ณขณะนี้ทางเทศบาลตั้งเป็นคณะทำงานนะคะเพื่อติดตามโครงการค่ะ
ลงตัวแล้วค่ะตรงนี้ลงตัวก็สามารถที่จะเสนอโครงการเพื่อรองรับ
มาแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อว่าต่อไปจะได้มีปัญหาเข้าใจกันให้ถูกต้อง ว่าขั้นตอนมันต้องใช้หมายนะตรงนี้เราตรงนี้คนละฝ่ายเราเป็นข้าราชการปกติแต่เป็น ไม่ได้ซ้อมคุณ อันนี้เมื่อคุณ
แบบสำรวจความพร้อม แล้วก็พร้อมกับหน้าสมุดบัญชีของหมู่บ้านนะคะส่งมาที่สทบสาขา10สงขลาคือขั้นตอนนี้คือทางเทศบาลเรียบร้อยแล้ว รอการรับอนุมัติโอนเงินจากส่วนกลาง
ขั้นตอนต่อไปจากการประชาคมตรงนี้แล้วจัดซื้อจัดจ้างแล้วต้องมีอะไรต่ออะไรมามีฉบับย่อ
ค่ะ
นะคะ
ดีค่ะ
จากส่วนกลางนะครับที่คนที่ SML ลงมาร่วมนะครับแล้วก็ปรากฏว่าวันที่มาร่วมวันที่ 19 สิงหาคมก็คือหนึ่งมีนายอุดมรอบคอบนะครับปลัดอาวุโสนะครับเมืองสิงหนครนะครับชุมชนนะครับ นางอาไทยรัตน์ขอบทองนะครับพนักงานรับโรงแรมผลการประชุมเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ
แต่พอไปประชุมจริงๆแล้วเขาบอกเปลี่ยนสถานที่จากสิงหนครเป็นควนเรียงกับท่านผมก็เลยนำเสนอท่านผู้ตรวจในที่ประชุมที่ศาลากลางว่า ขอให้มาช่วยนะครับเพราะมันเป็นประโยชน์กับชุมชนเป็นประโยชน์กับประชาชน
วันนี้ยังไม่ค่อยได้แสดงความคิดเห็นสักเท่าไหร่และมีเวลาเหลือเล็กน้อยเผื่อว่าท่านใด